สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับผม กับแอดตี๋นำโชคพารวยนะครับผม วันนี้ก็จะพามารับชมแนวทาง หวยฮานอยสูตรสองตัวรูด ในงวดประจำวันที่ สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ก็ฟังคำเตือนนะครับผมจากทางช่อง คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง นำเสนอแนวทางเพื่อความบันเทิง ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะครับผม สำหรับแนวทางเมื่อวานนะครับผม แอดมินให้รูดอยู่ที่ศูนย์กับห้า ศูนย์กับแปดนะครับผม ก็มาเฉพาะ แปดห้า นะครับผม สำหรับศูนย์ดับไปนะครับผม ก็ต้องขอโทษ เอฟ ซี พี่น้องนะครับผม ก็ไปต่อเลยนะครับผม สำหรับวันที่ สิบเก้า ชอบก็ค่อยตามนะครับผม แนวทางมีเข้ามีหลุดนะครับผม อยู่ที่สองกับแปดนะครับผม สองจะมีสองหนึ่ง สองสาม สองสี่ สองห้า แล้วก็สองหก แปดจะมีแปดหนึ่ง แปดสอง แปดสาม แปดสี่ แล้วก็แปดหก สำหรับเบิ้ลนะครับผมมีหนึ่งหนึ่ง สองสอง สี่สี่ เจ็ดเจ็ด แล้วก็แปดแปด สำหรับสามตัวนะครับผม หกสองหนึ่ง เก้าสองสี่ ศูนย์แปดสอง แล้วก็หกแปดสี่นะครับผม เอฟ ซี พี่น้องที่เข้ามาแล้วนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมกด love กดไลค์นะครับผมกดติดตาม ให้กับแอดตี๋นำโชคพารวยด้วยนะครับผม เพื่อจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอ เอฟ ซี พี่น้องมีแต่ความโชคดี เฮงๆปังๆนะครับผม ดูแลสุขภาพด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ